ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกปน.จะมีประจำอยู่หน่วยเลือกตั้งละ 9 คน ซึ่งภารกิจหลักๆ คือการวินิจฉัยเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ลงคะแนน การนับคะแนน และการรายงานผลการนับคะแนน ซึ่งเจ้าหน้าที่กปน.จะต้องเข้ารับการอบรมหลักสูตรที่สำนักงานกกต.กำหนด เพื่อสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเที่ยงธรรม ซึ่งประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบกปน.ได้ ไม่ว่าจะเป็นสังเกตและตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ หรือทักท้วงได้ หากเห็นว่ากปน.ปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นไปตามระเบียบหรือกฎหมาย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย